สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทั้งชาวไทยและก็ชาวลาวครับมื้อนี้เฮาอยู่ที่กรุงเทพมหานครครับมื้อนี้มานำแม่ออกคำครับ <laughs> พอดีละผ้าเดียวเต็มตัวไป
ญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าตอนนี้นะเงินเบิดก่อนไปญี่ปุ่นครับ
<laughs>
เพราะว่าละพาอีนางนี้ไปกินย่าโยอินะครับแล้วก็อู้เพลโออิชิอิจิมิอากิบุกิอู้เพลอิปุอิปิเยอะแยะครับ
โอ้ยมันอยู่แค่หน้าบ้านเอง
โอ้ อ๋อพอดีหน้าบ้านนะครับปะซอยนะครับเขาเอสใหม่นะครับเบิ่งครับ ซื้อว่าไอคอน56นะครับเขาสร้างขึ้นมาใหม่ไปครับไปเบิ่งว่าได้เพลแน่ครับ นี่ซ้อมไปญี่ปุ่นก่อนครับ อันนี้ของปลอมกินไม่ได้ ไม่ใช่เขาปิดแล้วเหรอ
ปิดบริการ closes
ฮ่าฮ่าเก็บแล้วจ้ะ
แต่มันบอกว่า24 ชั่วโมงอะ
สรุปว่าตอนนี้ทุกร้านปิดเบิดครับองอิงอดเลยครับ <laughs> แต่ว่ามื้ออื่นเราไปขึ้นเครื่องบินอยู่สนามบินตอน9 โมงเช้านะครับเฮาละฮอดญี่ปุ่นประมาณ2 ทุ่มนะครับ มื้อนี้เฮากะไปนอนก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์
กลับบ้านกัน
ได้เวลาอ้อเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นสองคนมิได้ฮอดไกด์มิได้ฮอดภาษามิได้ฮอดเงินมิได้เพลอเลย ได้แต่เครื่องรางของขลังที่ติดสอยห้อยตามไปนำข้อไม้ข้อมือแล้วก็บอกว่าขอให้ปลอดภัย
นี่นะคุณแม่ดูหน้าหน่อย โอ้ทำไมมันหน้าใหญ่จะโอ้ยติมุกติมุก
และแล้วเราก็ได้เดินทางมาฮอดสนามบินสุวรรณภูมิในเวลา8โมงเช้า9นาฬิกา นี่ครับเดี๋ยวเราห้องละผ้าเดี๋ยวไปกินข้าวครับ กินยูซิเลอร์ครับ
แถวๆนี้แหละค่ะข้างในสนามบิน
ค่อยเซเยอร์ตำมะฮุงแล้วก็อันนะปิ้งไก่
โอ้คนเยอะมาก
มีแต่ของแบรนด์เนมทั้งนั้นเลยไหม
รู้ไหมว่าที่ญี่ปุ่นนะถูกมากเลยนะ
อะไรถูก
กระเป๋าแบรนด์เนมพวกเนี้ย
เหรอ
ใช่
เขาขายใบละเป็นแสนนะ
เอ้ยอยู่ญี่ปุ่นใบละไม่กี่หมื่นเอง
กี่หมื่นอะไร
หมื่น หมื่นบาทไทยนี่แหละ
เหรอ
ใช่
พ่อให้เลย50,000โอ้ย จากอายคนแน่น่ะคนเต็มสนามบินเลย
50,000เลยเหรอ อาริกาโต ป๊าป๊าซื้ออะไรมานี่
นี่ครับมันจากละแล้วเขาแล้วนำ อันนี้เสือ
ฮะ แล้วอันนี้อะไร
ไข่เจียวทอดกรอบ
ทอดกรอบจักนี่มันใหม่ตัวนี้
มัน
จักบาทเนี่ย
ทอดกรอบ
200 กว่าบาท ไปอิ่มแล้ว
อิ่มอกอิ่มใจวะ
ไข่เจียวใหม่
ไปญี่ปุ่นครั้งนี้ต้องการอะไร
อ๋อ ต้องการไปเปิดหูเปิดตา ต้องการประสบการณ์ต้องการที่สุดก็คือ
แค่นั้น
ซื้อเป๋า เดี๋ยวเลี้ยวขวาแรกได้เลยนะคะ
แม่ เป็นไงบ้าง
ง่วงค่ะ
ได้นั่งข้างฝาฝรั่งไหมนะ
อ๋อ
พุ้นแล้วแม่ค่อยเพิ่นได้นั่งข้างผู้บ่าวฝรั่งพุ้นแล้วค่อยก็มีจะอ่อนดอกว่าเพราะว่าค่อยก็ได้นั่งข้างสาวจีนผู้งามคือเดียว <laughs> เจ้าเดียวเด้อเฮ้ย
ตอนนี้เขาก็ได้มาฮอดญี่ปุ่นนะครับนาริตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังติดต่อJR Pass นะครับ
ค่อยอย่าบอกว่ากะตะลงเครื่องบินมานะ หลงเป็นหลงครับพี่น้องจักเราไปทางซ้ายจักเราไปทางขวาจักเราขึ้นรถขั้นฟ้าหรือขั้นเขียวหรือขั้นหาวแต่ว่า เราเป็นเสลือกระตามขอเฮือได้กินข้าวก่อน
วิธีการสั่งอาหารเขานะครับ เลือกเมนูแล้วนะครับเอากลับมาหยอดเงิน จ่ายอยู่นี่เลยครับ ดีคือเดียวครับไม่ต้องย่างไปสั่ง มักอเลยสีเอาสีเอาครับ โอ้ได้ฮอตเลนบ่ญี่ปุ่นนะ
คุณอยู่แถวนี้เหมือนกันเหรอครับพี่
อ๋อ
มาเที่ยวครับ
อ่า
มาเที่ยว
มาเที่ยวค่ะ
อ๋อพี่คนญี่ปุ่นแต่พูดไทยได้ใช่ไหมครับ
ผมเป็นคนไทยครับแต่ว่าผมเปิดร้านอยู่ที่ยีบิสึ
คนไทยเลย
โอ
โอ้ร้านอะไรครับพี่
้
ร้านอาหารไทยเหมือนกัน
เอาเหรอฮะ
ครับ
อุ้ยขอที่อยู่ร้านไว้นะครับ
เอาไป
ได้ได้
อุดหนุน
แล้วพี่มากี่วันครับ
มา8 วันครับ <laughs> ขอบคุณครับ
อร่อย
โออิชิ
โออิชิ
รู้สึกดีได้ เหมือนกับว่ากลับบ้าน
ครับ
เหมือนกับบ้าน
อีกครั้ง
ได้ครับ
<laughs> อันนี้ก็อุ่นใจ
ได้มากินข้าวด้วยกันสวัสดีครับ
อุ่นใจมากๆค่ะ
แสดงว่าพูดญี่ปุ่นได้คล่องเลยใช่ไหมครับพี่ครับ
นิดหน่อยครับ
โอ้
ผมพูดภาษาอังกฤษกัน
ที่นี่เหมือนร้านที่แบบเปิด24เหมือนก๋วยเตี๋ยว
นี่ครับก็คือที่สุราษฎร์ธานีนี่ไม่เล่าผมเท่ากับ
อืม ค่ะ
นี่ ขับรถดีๆครับ
ย่างขี้หลายฟ้าดินก็เห็นเจอนักท่องเที่ยวผีบ้าคือจังเฮาอยู่ได้เห็นคนไทยน้ำเดียวกะอุ่นเจอขึ้นมาจักหน่อยพี่น้อง
ไปไหนแม่ แม่จะไปไหน
ฮะ
ไปไหน
หาที่นอน
หาที่นอน ได้จองไว้ไหม
ผีบ้ามาจอง
<laughs>
จองบ้าบออะไรไกลมาก
จองไกลไหม
ต่อรถไฟ5ต่อ
เอาละฮะ เป็นเสด็จเนี่ย
เอากระเป๋าเข้ามา
เป็นแต่นอนได้อยู่บ่ ห่วยห้องคือน้อยแท้ พี่ขี้การเสียดพี่
โอ้เดี๋ยวไว้นั่นมันจะหาย
ห่วย
อุ้ย
คือน่ารักดีแท้
ออโตเอเตะมากเลยจ้า ทีวีจอบักใหญ่
เบิ่งครับ เบิ่งห้องน้ำกันนะเบิ่งห้องน้ำเป็นเสลอ
ว้าวแทบไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยนะคะ
อืม
มีอ่างอาบน้ำด้วย แต่ว่าชักโครกนี่แบบแปลกๆอยู่นะไม่รู้จะใช้ยังไง
เออคือเดียวหันละ
เออ
เอา
โอเคมาถูก มาถูกได้ยังไงยังงง
ย่างขี้หลายคืนนี้เฮาก็ได้มองสุกโหนอน เอาละครับพี่น้องมื้อแรกของเมืองโตเกียวนะครับหากินโตเกียวอยู่สิเลอเนาะบ้านนี้ค่อยคือเยอะแท้ไม่ใหญ่อุ๋งอิงกับผ้ายางลัดยางเลาะเฮาป่าเฮาดงไปนะครับจังหึนรถไฟสายลือจื้อไว้ว่าคันเห็น JR นะหึนโลดเพิ่นว่ามีเสเงินแม้นละหึนถือหึนพิษเฮาก็หึนกลับมาได้ว่าสหันนะตอนนี้ปลายทางของเฮานะครับก็คือเมืองฮาโกดาเตะนะครับกะว่าเราไปดินหิมะแล้วค่อยเตรียมน้ำแดงเตรียมนมข้นมาล่ะเห็นหิมะเสเลอค่อยละซิดน้ำเฮลูบอยสลัดเซอร์โลด
อากาศตอนนี้ก็ประมาณ 10 องศานะแม่เนาะ
10 องศา
ข้าง นอก 10 องศา อันนี้ที่โตเกียวนะครับ
ค่ะ
อยู่โตเกียวมันก็มีหนาวกระเดาะนะครับเฮาก็เลยอย่าไป
ไป
ขึ้นเหนือไปอีก
ไปทางเหนือ
หนาวไปอีก นะครับ
ไปด้วยรถไฟฟ้า ของ JR ค่ะ
ครับ
JR Pass ไปได้หมดเนาะ
เฮาซื้อตั๋วเหมาไว้แล้วนะครับ
ซื้อตั๋วเหมาทั่
ทั่วประเทศ
วญี่ปุ่นเลย
ต้องไปให้คุ้มครับ
การขึ้นรถไฟที่นี่ก็ตอนนี้ไม่ได้ยากแล้ว เพราะว่า เราน่าจะรู้เรื่องแล้วว่า
ครับ
ไป
ซ้อม
มายังไง
ขึ้นรถไฟแล้วนะครับ
แต่ว่าวันนี้จะยากที่เราจะขึ้นรถบัส มันเป็นครั้งแรกของเราที่เราจะขึ้นรถบัส
ご乗車ありがとうございました。終点の大宮です。
กินข้าวปั้นไหม
พ่อเอาแซนด์วิชอันนึงก็ได้
ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอดเมืองอิชิโกะนะครับกะว่าเราไปเบิ่งหิมะอยู่กาลายุสวะนะครับเพิ่นละว่ามันมีได้หิมะเจ้ามาเพลอโซงนี้นะหิมะมีท่านได้ตกอยู่เจ้ามาเร็วโพดเพิ่นว่าคนญี่ปุ่นนะไปหมู่เจ้าหิพาฟ้าวเดียวมือพุ่นน่ะมันมีได้หิมะมันได้แต่ฝน พ่อหมู่ค่อยได้ยินว่าสหันหมู่ค่อยก็ไม่ได้ทอดเจอได้พี่น้องเพราะว่าหมู่ค่อยคิดว่าค่อยละมาเห็นหิมะเถอแหลกคักๆมาดินหิมะคักๆนะครับว่ามันละเป็นเสลอคืออยู่ในหนังอยู่บ่ก็ไม่ได้ทอดเจอนะครับกะละหึนเนอต่อพุ่นละไปพอเดี๋ยวอยู่ฮอกไกโดพุ่นละคันไม่เห็นก็ได้แต่ว่าตอนนี้พะเลอไก่ย่าขอกินเนื้อย่างก่อนเด้อมันละคือบ้านเฮาอยู่บ่
ตอนแรกเขาก็คิดว่าร้านละคนมีหลายนะครับเมืองอิชิโกะเนาะ นึกว่าเมืองนี้ละเงียบนะครับเข้ามาละคนหลายหลายนะครับอยู่นี่ เขาไฮเบบุฟเฟ่พร้อมนะครับกินมีอันเลยครับเบแต่ว่าเสียดายค่อยกินเบไม่เป็น
ถ้าเอาอะไร
อันนี้คือยำผะเลินเลยนี่นะ
ไม่รู้สลัดแม่สั่งสลัด
สั่งสลัดเฮ็ดซะนี่ก็ได้หายหน่อย
กระเทียมน้ำมันหมู
เป็นไงอร่อยไหม
หืม
อร่อยไหม
อร่อยนะ เพราะว่าเนื้อมันหมักมาแล้ว พริกเผาโชยุน้ำมะนาว
180 円ですね。
โอ้
อะไรแม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้มากินอีกได้ไหม
<laughs>
8,000 89 8980
ありがとうございます。1 枚、はい、1万円お預かりします。はい、ありがとうございました。
ごちそうさまですか。
Thank you ありがとうございます
どうもありがとうございました。
เท่าไหร่แม่
ฮะ
อาหารจานนี้เท่าไหร่
89505
2,100ถือว่าคุ้มค่า
คุ้มมาก เพราะว่าเนื้อแบบ
ถ้าบ้านเราก็โคขุนพรีเมียม
ถ้าเป็นบ้านเราก็เนื้อโคขุนอ่ะ ใช่
พรีเมียมด้วย
มันนุ่มแบบละลายในปาก พ่อซื้อไปไว้บ้านเราไหม
เอียง
นี่ หนาว
เครื่องทำความร้อนบ่
เออ
เอาไปไว้เผาเจ้าติร้อนปานนี้
หากินหัวมึงเลย
โอ้ thank you
ฝนตก
ฮะ
ฝนตก ฝนตกทุกคน
แม่นอยู่บ่มีแม่นหิมะตกบ่
แล้ว ร้านอื่นปิดหมดแล้วจ้า
เบิ่งแหน่ครับออกมาร้านนั้น มีเป็นแต่ได้คนย่างเด้ครับ คือ คนไปซิเลอเบิดเอา เมืองนี้เป็นเมืองที่ถือว่า เงียบสงบมากๆนะครับนี่ขนาดอยู่ หน้าสถานีรถไฟเลยเด้ครับ มองเฮาละมือโตเกียวมื้ออื่นก็อยู่นี่ละครับ
4 องศา
4 องศา
ใช่
อื้อหือ
เราอยู่ได้เพราะไอ้นี้นะคะ เรามีทริคค่ะ
อะไร
ถุงร้อน
อุ้ยหนาวแม่รีบเข้าบ้าน
ถุงทรายร้อน ไปซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นมา ถุงหนึ่งก็40 เยน 10 บาท ถุงละ10 บาทเนี่ย ซื้อมาแพ็คหนึ่ง100
ได้10 ถุง
ได้10 ถุง ติดหมดตัวเลยค่ะ มันจะอุ่นมาก
ป๊าดหนาว นี่เป็นแต่ไปย่างซิเลอดอกครับสมพ่อเขามีผ้าเดี๋ยวย่างดินมันหนาว สำหรับที่พักคืนนี้นะครับ
การท่องเที่ยวในทริปนี้นะครับส่วนใหญ่ของเฮาก็คือการกินกับการนอนและก็การเดินทางนะครับอยู่แต่ในรถไฟมาเที่ยวนั่งรถไฟบ่เมหวานะครับมันหนาวนะครับมันละออกไปเที่ยวซิเดือมันก็ยากก็เลยพาเดี๋ยวอยู่แต่ห้องนอนนี่ล่ะ
ขอหมอนอีกใบเก็บไปแล้ว ฟรีด้วย
อืม
ได้หมอนมาแล้ว ได้หมอนมาแล้ว รอก่อนนะคะ นี่เป็นชุด
ชุดอะไรเขาเรียก
ชุดอาบน้ำ
ชุดเข้าออนเซ็น
ไม่ใช่ อาบน้ำเฉียด เป็นไง ดูญี่ปุ่นขึ้นไหม
ไม่
อันนี้เป็นคอสเพลย์วันนี้นะนี่ คอสเพลย์วันนี้ไม่สนใจเหรอ
ไม่
ありがとうございます
โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าหมู่ข้อยได้เจอหิมะอยู่บ่ในทริปนี้